ถ้าอยากกินก็จะมา เสียว บ่ต้องเฝ้าจ้ะแม่จ๋า บ่ต้องเฝ้า
โยมมาจากไหนไม่รู้แล้วนะโอ้โห
กินจะว่ากันได้แล้วนะคะแม่ แม่บอกขอมันมานิดนึง ไปเที่ยวใต้กันแล้วกันเนาะ
ในพวกเขาอะไรเดินปกติ
อาหลวงพี่ธวัชชัยที่เดินทางมาจากเพชรบูรณ์ อ่า สามลูกอยู่ไหน อะไรอ่ะอ๋อเรียบร้อยนะ นั่งแล้ว ครบยัง มาครบหรือยัง มานั่งเต็มเลย อ่าคณะคณะแม่ครัว แม่ครัวทั้งหมด บอกว่าฝากท่านครูถวายไว้แล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองสิบสองคู่นะ แล้วก็ติดโยม อีกวัดหนึ่งกำลังเดินทางมาไม่รู้ไหน ขอวัดแก่ พระครูโพธิสุตาภรณ์พร้อมด้วยคณะญาติธรรม ได้นำเทียนมาถวายหนึ่งคู่เนี่ย นอกจากเทียนแล้วก็มีธูปด้วยนะ นี่ท่านเดินทางมา นำพาญาติโยมมาสองคันรถตู้ด้วยกัน